เกือบถ่ายรูปสวยแล้วข้างหลังมันไม่สวย เออ ข้างหลังมันไม่สวยไง
พี่
เอ้ยมุมนี้สวยกว่า มุมนี้สวยกว่า มุมนี้ เออ ว่าแสงมันมาแล้ว เออ แต่มันมันดูรกๆ ไปหาตรงอื่นถ่ายดิ <laughs> มันดูรกๆเนี่ย มัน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 รกๆอ่ะ มันมันมันมืดๆด้วย คือต้นไม้ดีกว่านะ ไม่มีนา มุมมุมนาถ่ายมุมนาสวยกว่าอีก ตรงป้ายหมู่บ้านก็สวยนะป้ายหมู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวนี้มีแกล้งเป็นแล้วนะ <laughs> โอ้โห มุมนี้ต้องโบกมือด้วย โอ้นี่เขาตำข้าว เจ้าได้ตำข้าวแบบนี้ป่ะได้เฮ็ดบ้างไหมป่ะ
มันบ่นั่น บ่เขาตำข้าว บ้านนี้บ่ค่อยได้ตำได้ตำข้าวเม่าเพราะว่าช่วงนี้
อ๋อ
มันบ่แม่นยามเกี่ยวข้าว
อ๋อ
ยามดำนา
ตอนยามนี้ยามดำนา ถ่ายตรงนี้ดีกว่าเนี่ย แล้วนาง นี่ เอาขายของกันปะ ขายของกันปะ
พ่อค่ะ
เอาพ่อขายแล้ว <laughs> ยืนตรงนี้เออยืนตรงนี้เออถ่ายรูปหน่อย นี่ถ่ายรูปหน่อย นะ
ถ่ายงามๆเลยจะให้
เอาเต็มตัวหรือครึ่งตัวล่ะ
เอาครึ่งตัว
เอาครึ่งตัว
เต็มตัว
ครึ่งตัวบนหรือครึ่งตัวล่าง
บน
ครึ่งตัวบน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ่ายกล้องนี้นะ โอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครึ่งตัวนะหนึ่งสองโอ้ยงามอ่ะ มองมองไปที่ถนนมองไปที่ถนนอ่า เดี๋ยวพี่เปลี่ยนโหมดแป๊บนึง
ไม่
ปึ๊บ โอ้โห นางแบบมืออาชีพ เดี๋ยวพี่ใช้กล้องโลโมใช้กล้อง
แต่งอ่างามเลยเด้อ
อะไรนะ
แต่งแน่
แต่งอ๋อ
แต่งมา
หมายถึงแต่งกับเจ้าเหรอ แต่งรูป
แต่งมาแต่งก็ได้
โอ้ต้องแต่งก็ได้ หมายถึงกับเจ้าใช่ไหม กับเจ้าหรือรูป กับเจ้าหรือรูป อ๋อนึกว่ากับเจ้า อืมใช้กล้องไลกาถ่ายดู สองคนนู้นเขาก็ขยันเนาะ
เอาไปลงเฟซเนี่ยบอกมีรูปลงเฟซ
ได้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 เดี๋ยวใช้กล้องไลกาถ่าย นะ ว้าวงามเว้ยใช้กล้องไลกาถ่ายแล้วงาม หนึ่งสอง สามสิบห้ามิล แนวนอน หนึ่งสอง มองไปทางนู้นเอาเอาเอามือเอามือจับแก้มสองข้างเหมือนเมื่อกี้ ปึ๊บหันมาทางพี่ก่อนหันตัวมาทางพี่หันโตมาทางพี่เออเอามือจับแก้ม ปั๊บแล้วจับจับติดเลยติดแก้มเอาแก้มติดเลยแล้วหันหน้าไปทางนู้นอ่าโอเคหนึ่งสอง แป๊บนึงนะหนึ่งสอง พี่ขอเปลี่ยนระยะเลนส์ก่อน หนึ่งสองขอแนวตั้ง ขอท่าเดิมขอท่าเดิมเอามือจับแก้มไว้เอามือจับแก้มไว้ แบมือหน่อยแบมือหน่อยอ่าหนึ่งสอง ทุกคน ให้เห็นเขา โอเคอ่ะเปลี่ยนท่า
นั่นแหละมันนี่
อือหือ
นั่นแหละอีก
อือหือ เป็นสาวขึ้นหลายหลายเลยนะ เช็ครูปกัน
ใช่ขอเบิกอ่ะ
งามไหม
มือ
มันต้องหันมันต้องหันแสง เนี่ย งามอ่ะ
เอาเอามา
เอาอีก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 ถูกใจเอาอีก เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยน location หน่อยเจ้าเดินไปตรงตรงเนี้ยตรงตรงทางเข้าบ้านเจ้าเนี่ย น่ะตรงข้อน่ะ เออเหมือนตรงนี้มันมืดๆว่ะ หลังคาเรือนบังไว้เออนั่นแหละ โอ้โหตอนนี้คนดูทั้งหมู่บ้านแล้ว ขอสองนิ้ว หันมาหากล้อง โอ้โห แป๊บนึงนะ ครึ่งโต
ฮะ
ถ่ายครึ่งโต หันหันไปนู่นหันมองนู่นหันมองนู่นอ่า ไม่ไม่ตัวเจ้าอยู่ทางนี้ตัวเจ้าหันไปทางนี้แม่เจ้าหันตัวไปทางนี้ก่อน อ่าแต่หน้าเจ้าหันไปมองนู่น หันไปทางหน้าหันเฉพาะหน้าหันอีก อ่า อ่าสวย แป๊บนึงนะหนึ่งสอง มองไปตรงๆมองไปไกลๆมองไปไกลๆมองไปไกลๆ มอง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 ในเรือน มองไปในเรือนมองไปในเรือน เอามือแบบบังบังบังแสงนิดนึงอ่า หนึ่งสองค้างไว้ก่อนเด้อ อ่ะเดี๋ยวมาดูรูปก่อน เป็นไง
สายเอว
อ่าเฮ้ยได้มันมันมันดูแนว
สายเอวมันบ่งาม
พี่เลยไม่ไม่ได้ทักไงมันมันดูแบบแนวเดี๋ยวถ้าถ้าเจ้าแบบใส่คาดตรงมันมัน มันจะดูเรียบร้อยแบบปกปกติไป อ่างามนะ เนี่ย
เอาเอาอีก
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอยากได้ท่าแบบไหนเอาเลยเอาเต็มตัวหน่อยเต็มตัว เต็มตัวหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอไกลๆขอไกลๆอือหือ อือหือ
แต่ของก็พูดแหละ
ฮะ อ่ะมาทางไหนต่อทางไหนเอาไงอีกเอาไงทางไหน อีกสักหน่อยหนึ่งอีกสักหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ให้มันเห็นต้นมะขามอ่ะพอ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  อ่า เอามือจับแก้มมือจับแก้ม ทำมือเนี่ย อ่าสองข้างสองข้าง เงยหน้าขึ้นนิดนึง บิดตัวอีกนิดนึงบิดตัวไปทางนู้นอืมแล้วมองกล้องมา แนวนอน มองกล้องมา ท่าเดิม โอเค
ใช่
งาม เอาคอคอคอท่านี้หน่อยได้ไหมเอามือไขว้หลังแบบนี้สองสองมือสองข้างอ่านั่นแหละ อืมท่าเจ้าเลย ยืดตัวตรง
ตรงแล้วแบบ
ๆอ่า หันหันตัวมาหาพี่หน่อย อ่าแต่ว่ายืดไหล่เนี่ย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 ดูพี่ดูพี่ก่อน
ไม่ได้
ดูพี่ก่อนดูพี่ก่อนปึ๊บไหล่แบบนี้อ่าเอาเอามือไว้ข้างหลัง อืม ยิ้มนิดนึง เยอะไป มองนุมองนุมองนุมองกองอิฐนะ ค้างไว้นะค้างไว้เดี๋ยวพี่ขยับเอง มองกองอิฐไว้ อืมเฮ้ยเก่งว่ะเดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ย เต็มตัวเต็มตัว ยืนค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ไม่ต้องหันตามพี่ ค้างไว้ไม่ต้องหันตามพี่ เงยหน้าขึ้นนิดนึง หันหน้ามาทางนี้หน่อย ทางละทางเรือนอ่ะ หันมาทางเรือนอ่ะ คอตรงๆดิ คอตรงๆ อืมอ่าโอเค แนวนอน แนวนอน โอเค โอ้โห สามร้อยรูปแล้ว เฉพาะเซตนี้ โอ้โห สวยมากเลย ขอ ขอมุมนี้ดีกว่า นี่ หันตาม อุ้ย สวยมากเลย เต็มตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง มองไปนู้น มองไปนู้น แป๊บนึงนะ ใช้กล้องนี้ดีกว่า สวยมากเลยทุกคน อืม หนึ่ง สอง โอ้ หนึ่ง สอง โอ้โห สวยมาก หนึ่ง สอง เอามือข้างนู้นขึ้นมาแบบเหมือนบังแดดแบบนี้ อ่า ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก เอามือขึ้น อ่า อืม สวยมากครับ หนึ่ง สอง หันมามองกล้อง มองไปตรงนู้น มองไปตรงนู้น อ่า ยกมือขึ้นนิดนึง โอเค เอา เอาแขนหลังอ่ะ ขึ้นมาแบบนิดนึง อ่า เอา เอา ไม่ใช่ เอาเหมือน เหมือนหลบไปข้างหลังเลย อ่า ใช่แล้ว มองไปทางนู้น โอ้โห สวยมาก หนึ่ง สอง มองกล้องหน่อยจ้า หนึ่ง สอง เงยหน้านิดนึง หนึ่ง สอง ให้เห็นดวงอาทิตย์หน่อย มองสี่ห้าองศาไปนู้น มอง อ่า เดี๋ยวขอเต็มตัวนะ โอ้โห อ่ะ ดูรูปก่อน โอ้โห พี่แค่เห็นหลังกล้องตอนถ่ายพี่ก็แบบ
อืมสวยมาก อุ้ย
ยังไม่ได้แต่งนะ
สวยมากหลับตาอยู่เมื่อกี้
มัน มันก็ต้องมีภาพหลุดบ้าง สวยนะ มีริมไลท์ที่ผมด้วยเดี๋ยวขออีกหน่อยนึงดีกว่า
เด่น
อ่า ไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึง โอเคพอ เอาครึ่งตัวนะ ครึ่งตัว เอา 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 เอามือข้างหนึ่งจับผมดีกว่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่ อ่า เหมือน อ่า ประมาณนั้นแหละ เอาใช้มือข้างที่มีผมอยู่ข้างหน้า เออ อ่ะ พี่ ได้ หันมาหันมาหันมา เอาผมเอาผม เอาผมด้านนี้ไปไว้หลัง
อะไร
เอาผมด้านนี้ไปไว้หลัง เอาผมด้านนู้นมาไว้หน้า เออ อ่า เอามือตั้งตั้งที่หิน เอามือตั้งหินดู อ่า นั่นแหละ มองตรงๆสี่ห้าองศามองขึ้นไป เงยหน้าอีก มองฟ้าไป เอียงเอียงหน้ามาทางพี่หน่อยนิดนึง นี่สี่ห้านี่ยกยอดไม้ยอดไม้เออยอดไม้ เดเด ยิ้มหน่อยนึงอ่างาม โอเค มองกล้อง โอเค สวย อืม
ได้ไหม
ต้องถามพี่ก้าวว่าได้ไหม
ได้ไหม น่าจะได้คืออะไร น่าจะได้คืออะไร
น่าจะได้คือไม่ได้หรอ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้ได้เอาค้างไว้เอาเอา อ่าหนึ่งสอง ยิ้มนิดนึง โอ้โห สวยมาก
ได้เหรอ ได้บอก ไหนไปแล้ว แนบกล้องไหน มองกล้องไหน
ยิ้มแก้ม สองนิ้ว